มีการรายงานออกมาครับ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน VAR ครั้งใหญ่ ในการเรียกดูใบเหลืองที่ 2 รวมไปถึงการปรับแก้กฎของการทุ่มบอล ซึ่งก็คาดว่าการปรับเปลี่ยนดังกล่าวครับ น่าจะถูกนำมาใช้อย่างจริงจังในฟุตบอลโลกในช่วงซัมเมอร์หน้า หลังจากที่ได้มีการประชุมกับฝ่ายกฎระเบียบฟุตบอลหนล่าสุดนั่นเองแหละครับ คณะกรรมการที่ปรึกษาด้านฟุตบอลและเทคนิคอย่าง IFAB ของคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยอดีตผู้เล่น โค้ชและผู้ตัดสิน ได้ทำการจัดประชุมครั้งล่าสุดในสัปดาห์นี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับการเปลี่ยนกฎกติกาที่สำคัญในวงการ แล้วการประชุมในครั้งนี้ครับมันได้มีการตกลงกันว่าควรนำ VAR นั้นเข้ามาแทรกแซงกรณีใบเหลืองที่ 2 ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกในปีหน้านอกจากนี้ครับสื่อจอมแฉอย่างเดอะซันยังได้รายงานอีกว่า ผู้บริหารด้านฟุตบอลเห็นพ้องต้องกันว่า เจ้าหน้าที่ VAR นั้นควรมีสิทธิ์เข้าแทรกแซงเมื่อมีการแจกใบเหลืองที่ 2 ไม่ถูกต้อง และจะมีการเสนออย่างเป็นทางการเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎดังกล่าวในการประชุมประจำเดือนมกราคม ซึ่งจะจัดขึ้นที่โรงแรมฮิทโธรจากนั้นครับจะต้องได้รับการอนุมัติอีกครั้งในการประชุมสามัญประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่คาร์ดิฟก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม นั่นจึงเป็นที่เข้าใจกันได้ว่า FIFA ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลฟุตบอลโลก ที่มีคะแนน 4 ใน 8 เสียงของ IFAB จะพยายามผลักดันให้กฎ VAR ใหม่นั้นมาใช้อย่างทันการในฟุตบอลโลก ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 11 มิถุนายนปีหน้า และว่ากันว่ากฎใหม่นี้ครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ VAR ซึ่งปัจจุบันจะเข้าแทรกแซงเฉพาะเหตุการณ์สำคัญในแมตช์เช่นประตู จุดโทษ และใบแดงโดยตรง และในระหว่างการประชุมครับยังได้หารือถึงมาตรการเร่งเกมท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการถ่วงเวลาที่มักจะเกิดขึ้น แล้วทางด้านของสื่ออย่างเดอะการ์เดียนครับก็ได้รายงานอีกว่า สมาชิกฝ่ายกฎระเบียบของฟุตบอลกำลังทำการพิจารณามาตรการต่อต้านการทุ่มไกล ซึ่งกำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในพรีเมียร์ลีกอย่างรวดเร็ว และสมาชิกของ IFAB ครับก็ได้หารือถึงความเป็นไปได้ในการจำกัดระยะเวลาที่เหล่าบรรดาผู้เล่นใช้เวลาก่อนจะทุ่มบอลเข้ามาในสนาม เพื่อเพิ่มระยะเวลาที่ลูกบอลอยู่ในสนามระหว่างเกมการแข่งขัน และแม้ว่าจะยังไม่มีการเสนอกฎหมายเฉพาะเพื่ออนุมัติ แต่เป็นที่เข้าใจกันได้ว่า มาตรการควบคุมการทุ่มบอลเข้ามาในสนาม จะคล้ายกับกฎที่มีผลต่อผู้รักษาประตู และระยะเวลาที่ผู้รักษาประตูจะสามารถถือบอลได้นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ